คราวนี้เราจะทำการพิจารณาหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุทรงกลมที่เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ แต่อันนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปทำการ integrate ตั้งแต่ต้นนะซึ่ง เดิมทีเรารู้ว่า I ของเราเนี่ยนะครับมันคือความสัมพันธ์ของ I เท่ากับ integrate r กำลังสอง dm ใช่ไหมครับ อันนี้คือความรู้จากการที่เรา ค่อยๆใช้ระบบมวลเข้ามาศึกษา แต่จากข้อเมื่อกี้นะครับเรารู้แล้วนะว่าถ้าเราจะหาทรงกระบอกตันเนี่ยนะครับถ้าเราหมุนรอบแกน Z ที่มันผ่านจุด ซี เอ็ม ของมันเนี่ยนะครับไอ้ ไอ ซี เอ็ม หรือ I แกน Z แบบนี้เนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ กำลังสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของอันนี้ครับเราจะเห็นว่าการหมุนเราเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับ L เลย นะครับเพราะฉะนั้น L จะขนาดยาวใหญ่แค่ไหนแค่ไหนก็ตามนะครับ L จะ สั้นมากๆหรือ L จะสั้นเล็กนิดเดียว แค่นี้นะครับ เนาะเป็นเหมือนกับแผ่น จานบางๆเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น I ก็ยังคงเท่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักการนี้มาเชื่อมกับความสัมพันธ์ในกรณีนี้กันนะครับถ้าเรารู้ว่าถ้าเราจะทำการหมุนจาน จานอันนึงนะครับจานเล็กๆเนี่ยนะ นะซึ่งค่า L ก็ถือว่ามีหรือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่มองจากด้านบนลงมาแล้วเนี่ยพอมองจากด้านบนมาแล้วเราเห็นเป็นจานเลยนะครับซึ่งกรณีถ้าเราหมุนอันนี้นะครับ I มันคือเศษหนึ่งส่วนสอง ที่บอกไปนะครับ เอ็ม อาร์ กำลังสองถ้า M คือมวลนะครับและ R คือระยะรัศมีของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองการหมุนของไอตัวทรงกลมอันนี้บ้างนะครับว่าข้างในมันประกอบด้วยจานเล็กๆเห็นไหมมีจานเล็กๆเรียงกันอยู่หลายๆอันเลยนะครับนี่เป็นจานกันไหมมีจานเรียงอยู่ นะครับ ทั่วทั้งทรงกลมนี้เลยครับเพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้เราก็สามารถใช้ความรู้ว่า I เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ กำลังสองเมื่อกี้มาประยุกต์ใช้ได้นะครับถ้าระยะตรงนี้คือระยะ R โอเคไหมแต่คราวนี้เราใส่ในระบบแกนของเราเป็นแกน x แกน y แล้วแกน z แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนระยะตรงนี้นะครับเป็นระยะ y จากจุดศูนย์กลางของมันนะจากจุด origin ของมันมาถึง plane ของ จานอันนี้ครับซึ่งถ้าหมุนรอบแกน y แบบนี้เห็นไหมจานอันนี้นะครับก็จะโดนหมุนแบบนี้ หมุนในลักษณะนี้ นะครับการหมุนของจานอันนี้เนี่ยถ้าเรามองดูนะครับ i อันเนี้ยมันเป็นแค่ i อันเดียวจากองค์ประกอบทั้งหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะเรียก i ตัวนี้ว่าเป็น di เฉยๆแค่เป็นแค่ช่วงหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์อันนี้นะครับเราจะเห็นว่า i แทนที่เราจะหา ไอตัว i ทั้งหมดนะ di ของเราแค่ช่วงสั้นๆนี้นะครับ ก็มีค่าแค่เป็นหนึ่งส่วนสอง r กำลังสอง dm ครับ เพราะฉะนั้นเราหาความสัมพันธ์ของ dm ตรงนี้นิดนึงครับ เพราะถ้าเรามอง dm ตัวนี้นะครับ อันนี้คือก้อน dm ที่เราตัดมาจากส่วนนี้นะ ถ้าเรามองจากด้านข้าง และตรงนี้คือแกน y นะครับ เราจะพบว่า r ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ คือระยะนี้ นี่คือระยะ r นะ แล้วอันนี้คือทรงกลมครับ เพราะฉะนั้นทรงกลมถ้ารัศมี r ใหญ่ ตรงนี้คือ r ใหญ่ของมัน r ใหญ่ของมัน ต้องขอโทษนะครับ ที่เมื่อกี้ใช้สัญลักษณ์ตรงนี้เป็น r ใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะสับสนนะครับ คือผมเอาความรู้จากเรื่องเมื่อกี้มานะครับ แล้วเราเราบอกว่าเมื่อเรามองไอตัวไอตัวแท่งทรงกระบอกเนี่ยครับ ถ้าเรามองจากด้านบนอย่างเดียว มันจะมีผลของความยาว L ใช่ไหม เพราะฉะนั้น I ตัวนี้นะครับ ก็คือเซตหนึ่งส่วนสอง M คือมวลของไอ้ก้อนนี้นะครับ ต้องใช้ให้มัน consistent กันด้วยอ่ะเป็น M นี่นะครับ แล้วก็เป็น R กำลังสองก็คือ R ส่วนนี้ครับ นี่ R กำลังสอง เพราะนั่นก็คือ R ของจานนะครับ ยังไม่ใช่ระยะที่ห่างจากจุดศูนย์กลางมวลนะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น M นะครับ ตรงนี้ก็เป็น M เหมือนกัน ซึ่งในนี้เรามองจากจานอันนี้ครับ เอาความรู้จากจานนี้มา เพื่อพิจารณา I ในลักษณะของการหมุนของจาน เพราะเราจะใช้จานเนี่ยต่อกันนะครับ จนเป็นรูปแบบของทรงกลม เพราะเรารู้ความสัมพันธ์ของ R นะครับ เรารู้ว่าระยะเนี้ยนะครับห่างมา y แล้ว r ส่วนนี้ก็คือรัศมีนะครับ ของทรงกลมอันนี้ เพราะเราจะได้อีกชุดหนึ่งความของของความสัมพันธ์ครับ ของไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ว่า r กำลังสองของเราเท่ากับ r เล็กกำลังสองบวก y กำลังสองครับ เนื่องจากจานตัวนี้ครับ ถ้าเผื่ออยู่ที่ตำแหน่งต่างกันเห็นไหม r เล็กก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ r ใหญ่เหมือนเดิมนะ เพราะเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของ r เล็กไปอยู่ในรูปแบบของค่าคงที่ได้ครับ ซึ่งอันนี้จะได้ความสัมพันธ์ของ r กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ r ใหญ่กำลังสองลบ y กำลังสองครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการหาค่าออกมาได้แล้วนะครับ เช่นส่วนนี้นะ เพราะฉะนั้นผมจะหา i แล้วนะครับ i เราก็คือการ integrate เศษหนึ่งส่วนสอง r คราวนี้เราเอา r ใหญ่กำลังสองลบ y กำลังสองเข้ามานะครับ dm แบบนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ค่าคงที่คือ r ใหญ่นะครับ แล้วก็ y ก็คือตัวแปรที่เราจะสามารถ integrate ช่วงครับ จากไหนจากศูนย์ถึง r ได้นะหรือจากลบ r นะครับ ลบ r จนไปถึง r ได้นะครับ ถ้าเรามองที่แกน y แบบนี้นะครับ จะมาถึง r ที่ขอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดช่วงของการ integrate จากนี้ได้ครับผม เพราะฉะนั้นต่อมาปัญหาตอนนี้เราคือ dm นะครับเราจะหา dm จากรูปทรงแบบนี้ได้อย่างไร ตัวนี้นะครับก็คือ dm ของเราเนี่ยก็คือ pi r กำลังสองพื้นที่ใช่ไหม pi r กำลังสอง a นะครับแล้วคูณ l ตัวนี้นะครับซึ่ง l ตัวนี้ก็คือ dy ของเราใช่ไหมครับเพราะส่วนนี้คือความหนานะและแกนนี้คือแกน y เพราะฉะนั้นในช่วงความหนานี่คือ dy ครับแล้วพื้นที่ตรงนี้คือ pi r กำลังสองใช่ไหมแล้วเราก็สามารถเอาความสัมพันธ์อันนี้ครับเข้ามาใส่ก็ได้เพราะเรารู้ว่า r กำลังสองของเราคือ r กำลังสองลบ y กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ pi r กำลังสองลบ y กำลังสอง dy ครับเพราะฉะนั้นเอา dm นี้เข้าไปใส่ครับมันท้ายสุดเราได้ i ของเราเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองแทนจะเป็นแค่ r กำลังสองเดี๋ยวใช่ไหมครับกลายเป็น r กำลังสองลบ y กำลังสองที่ทั้งหมดยกกำลังสองครับเพราะเราเอา dm เข้ามาแทนด้วยเนาะมันเอา pi ค่าคงที่ดึงออกมานิดนึงครับ pi แล้วก็จะเป็น dy นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการทำการ integrate แล้วก็ integrate เทอมที่มีผลของ dy เข้ามาใช่ไหมครับเนาะซึ่งเราจะเห็นว่าแบบกรณีนี้นะครับถ้าเผื่อจากศูนย์กลางออกมาแล้ว integrate จากศูนย์ไปถึง r นะเพราะว่าสองข้างมันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำการ integrate เทอมนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นศูนย์ ศูนย์ถึง r เนี่ยที่หมายถึงคือจริงๆแล้วคือเรา integrate จากลบ r ถึง r ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเท่ากันศูนย์ถึง r หมายความว่าเรา integrate สองข้างเพราะเราอย่าลืมคูณสองเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะอันนี้ <laughs> ลืมอีกแล้วครับอันนี้คือ dv ของเราลองไล่ดูดีนะครับ dv นะเพราะถ้าจะเป็นมวลนะครับต้องคูณโรเข้าไปด้วยนะครับคูณโรเข้าไปคูณโรเข้าไปมันถึงได้เป็น dm ครับเพราะว่า rho dv คือ dm อันนี้ผมลืมมองไปนะครับขอโทษด้วยเพราะฉะนั้นเข้ามาแทนค่าเมื่อกี้นะครับก็ต้องมีโรตามมาด้วยนะเมื่อกี้โรขาดไปนะครับถึงดูแปลกๆเพราะฉะนั้นผมทำการ integrate เทอมนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นว่าค่า i รอบ ซี เอ็ม ของเราเนี่ยนะครับก็คือ rho pi ส่วนสองนะครับแล้วทำ integrate นะครับจากศูนย์ถึง r คราวนี้เทอมข้างในครับเราสามารถแจกแจงได้นะครับก็เป็นหน้ากำลังสองใช่ไหมครับลบสองหน้าหลังนะครับแล้วก็บวกหลังกำลังสองนะครับ ใช่ไหมคูณสองข้างหน้าด้วยมันเดี๋ยวสองที่เอามาคูณกันแล้วเดี๋ยวก็ตัดกันตัวนี้ออกไป โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เราทำการ integrate เทอมนี้เทียบกับ dy ครับ เพราะฉะนั้น integrate ลอง integrate ดูนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับ เราจะได้เทอมหลังจากที่เราแทนค่าลิมิตพวกนี้ไปด้วยนะจาก r ที่ y นะครับ จากศูนย์ถึง r เนี่ยนะครับเราจะได้ ไอ ซี เอ็ม ของเราในกรณีนี้ครับเป็นสองส่วนห้า เอ็ม อาร์ กำลังสองนั่นเองครับ ซึ่ง m คืออะไรครับ m คือ ปริมาตรของทรงกลมใช่ไหมครับนั่นคือสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามที่คูณกับโลครับ นี่คือหน้าตาของ m ในกรณีนี้ครับผม ลองลองดูนะครับลองไปไล่ในส่วนนี้ดูนะแล้วลองดูว่าเราจะได้ ไอ ซี เอ็ม เท่ากับสิ่งที่ผมหาหรือเปล่านะครับ ครับเมื่อกี้จากการที่เราทำการ integrate และเพื่อหาค่าของโมเมนต์ความเฉื่อยในรูปทรงต่างๆแล้วนะ อันนี้เราก็ได้หาค่ามาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้ว่ากรณีที่เป็นแผ่นบางๆเลยเนี่ยตรงนี้แทบขนาดตรงนี้แทบจะไม่มีเลยเนี่ยนะครับหรือว่ามองว่าเป็นลักษณะของลวดใช่ไหมที่มีรัศมี R นะครับและถูกการ หมุนรอบ แกนในแนวดิ่งแบบนี้นะครับ ไอ ซี เอ็ม มันคือ เอ็ม อาร์ กำลังสอง นะครับถ้าเผื่อมีความหนาขึ้นมาเห็นไหมพวกนี้เราก็พิสูจน์มาแล้วเมื่อกี้นะครับมันจะเรียก hollow cylinder คือเป็นทรงกระบอกที่มีความกลวงตรงกลาง นึกถึงภาพกระดาษทิชชู่ นะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็กรณีที่มันเป็นจานทึบเลยหรือว่ามองอันนี้เป็นจานเห็นไหมมองเป็นจานทึบเลยนะครับถ้าจานนี้มีรัศมี R ค่า I มันคือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ กำลังสองครับ นะถ้าเผื่อมันเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์ความสัมพันธ์นี้นะครับจะคล้ายๆกับส่วนนี้ ที่สัมพันธ์กัน มันคือหนึ่งส่วนสิบสอง m L กำลังสองจำได้ไหมอันนี้ที่เราพิสูจน์มานะครับในที่มันระยะห่างไป B ไหมถ้าเลื่อนมาไอ้ B ที่อยู่ที่ขอบที่สุดเลย B ไม่มีเลยก็จะเป็นหนึ่งส่วนสาม m L กำลังสองครับลองดูในความสัมพันธ์พวกนี้อันนี้เราก็ทำการพิสูจน์ไปเมื่อกี้เลยเนาะสองส่วนห้า m R กำลังสองครับ ถ้ากลวงล่ะจะพิจารณาอย่างไรอันนี้ก็สามารถพิจารณาได้เหมือนกันนะครับนี่คือค่าของโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุที่หมุนรอบ จุดต่างๆนะครับค่า ไอ ซี เอ็ม หรือค่า I นั้นๆก็จะไม่เท่ากันครับคำว่า ซี เอ็ม ที่เราเห็นห้อยเนี่ยนะครับคือจะหมุนรอบจุดศูนย์กลางมวลครับคือ ไอ ซี เอ็ม เนี่ยนะก็คือโมเมนต์ ความเฉื่อยนะครับ ที่หมุน รอบ จุด ซี เอ็ม ของมวลนั้นๆนั่นเองครับ โอเคนะครับเรามาดูในสองส่วนของทฤษฎีที่เหลือนะครับนั่นคือทฤษฎีของแกนตั้งฉากและก็ทฤษฎีในแนวแกนขนานครับเริ่มจากทฤษฎีแกนตั้งฉากกันครับ การมองทฤษฎีแกนตั้งฉากเนี่ยครับเรามององค์ประกอบที่มันเกิดขึ้นนะจากการพิจารณาไอ้มวลใดๆนะครับอันนี้คือมวล ดี เอ็ม ที่เรามองอันนี้จะเป็นรูปทรงที่เป็นจานหรือเป็นรูปทรงใดๆก็ได้นะครับเรามองว่าบริเวณนี้มันคือตำแหน่งที่มีมวล ดี เอ็ม อยู่เพราะระยะที่มันห่างจากจุดศูนย์กลางมวลนะครับคือ R ซึ่ง R กำลังสองคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองใช่ไหมครับ เพราะถ้าเราจะทำการหาไอตัว ไอ ซี ไอ ซี เอ็ม ที่รอบรอบจุด Z เนี่ยนะครับก็คือรอบแกน Z แบบนี้เนี่ยอยากรู้ว่า ไอ แซด เนี่ยเท่าไหร่ นะครับเราก็ใช้ I เท่ากับ R กำลังสอง ดี เอ็ม เข้ามา ใช่ไหมครับซึ่งไอตัวนี้นะครับถ้าเรามอง R กำลังสองมันองค์ประกอบคือ x กำลังสองกับ y กำลังสองใช่ไหมครับ เพราะถ้าเรามองว่าไอ้รอบแกน z มันคืออ่า z กำลังสอง r ที่เกิดไปตามแกน z เนี่ยนะครับเพราะถ้ามองในนามแกน x นะครับมองในตามแกน y นะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็คืออินทิเกรตของอ่า rho x กำลังสอง dv แล้วก็ rho ของ y กำลังสอง dv เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้จะมองเทียบกับแต่ละแกนนะอันนี้จริงๆเดี๋ยวต้องมองเทียบกับให้มันเป็นกรณีแกน x ใช่ไหมอันนี้ก็ลองเทียบให้กับแกน y นะครับเราต้องเปลี่ยนแปลง v ให้คูณกับค่าคงที่ค่าหนึ่งใช่ไหม นะครับค่าคงที่ค่าหนึ่งที่เทียบกับ dx กับ dy เหมือนกัน นะซึ่งซึ่งพวกนี้นะครับทำให้เราได้ทฤษฎีแกนตั้งฉากครับ นี่คือทฤษฎีแกนตั้งฉากขึ้นมานะซึ่งความสัมพันธ์นะครับคือถ้าเราหาโมเมนตัม อ่าไม่ใช่โมเมนตัมครับโมเมนต์ความเฉื่อยที่หมุนรอบแกน z ได้เนี่ยมันจะเท่ากับผลรวมของการหาโมเมนตัมอ่าโมเมนต์ความเฉื่อยที่หมุนรอบแกน x ที่บวกกับรอบแกน y ได้ครับ เพราะเราลองมาดู ในส่วนของอันนี้กันนะครับ อันนี้บอกว่าให้หาโมเมนต์ความเฉื่อยของแหวนนะครับ ที่มีรัศมี R แหวนบางนะจำได้ไหมเราเมื่อกี้เราหาเรื่องทรงกระบอกมาแล้วนะครับ นะทรงกระบอกมาแล้วแล้วเราบอกว่าไอ้นี่คือ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ใช่ไหมครับแล้ว I ของเคสนี้คือหนึ่งส่วนสอง m อาร์ หนึ่ง กำลังสองบวก อาร์ สอง กำลังสองใช่ไหม ซึ่งถ้ามันบางจริงๆครับแล้วหมุนรอบแกน Z แบบเนี้ย หมุนรอบแกน Z แบบนี้นะครับ มันคือการที่ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ อาร์ สอง เลยใช่ไหมถ้าหมุนรอบแกน Z แบบนี้ นะครับมันคือ ยางที่เราบอกหรือว่าลวดนะครับที่ขดให้เป็นวงกลมแล้วมาหมุน ซึ่งถ้ามองแบบนี้นะครับ ไอ ซี เอ็ม หรือ I ที่หมุนรอบแกน Z แบบนี้อ่ะเป็นแกน Z แล้วกัน ไอ แซด แบบนี้นะครับมันก็คือ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ บวก R กำลังสองก็คือ สอง อาร์ ใช่ไหมครับมันก็คือ หนึ่ง เอ็ม อาร์ กำลังสอง ถ้าเป็นในกรณีของ วงแหวนบางแบบนี้นะครับคิดว่าถึงแหวนแล้วเรามาหมุนแหวนนะเพราะฉะนั้น I ของแหวนจะเป็น เอ็ม อาร์ กำลังสองครับ คราวนี้ บอกว่า ถ้าเราไม่ต้องการหมุนรอบแกน Z ล่ะ ถ้าเราอยากจะหมุนรอบแกน Y บ้างล่ะอยากจะหมุนรอบแกน X บ้างล่ะจะเป็นอย่างไร นะครับถ้าอันนี้เป็นวงแหวนที่เป็นวงกลมนะครับ ลองคิดภาพการหมุนรอบแกน Y แกน X เหมือนกับเวลาเราเล่นไอตัวป๋องแปงใช่ไหมที่มีไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้รู้จักไหมนะครับว่าเป็น เป็นเหมือนคล้ายๆกับกรองนะคล้ายๆกับกรองแล้วมีเหมือนเป็นที่ตีนะครับแล้วเวลาเราหมุนเราหมุนเราหมุนเนี่ยเราหมุนใช้เราหมุนแกนพอหมุนแกนไปปั๊บไอตัวนี้ก็จะหมุนไปมานะครับแล้วไอวัตถุอันนี้ก็จะมากระทบทำให้มีเสียงดังป๋องแปง เราเรียกว่าเครื่องเล่น สมัยโบราณแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา I ที่เกิดจากการหมุนรอบแกน x กับแกน y นะครับ ไอ เอ็กซ์ กับ ไอ วาย เนี่ย นะครับจะหาได้อย่างไร เพราะเราเอาทฤษฎีไอแกนตั้งฉาก มาประยุกต์ใช้ครับ ซึ่งแกนตั้งฉากบอกว่า ไอ แซด เท่ากับผลรวมของ ไอ เอ็กซ์ บวก ไอ วาย ใช่ไหม ซึ่งในที่นี้ครับ เนื่องจากวัตถุนี้มันเป็นทรงเป็นวงกลมพื้นที่หน้าตักวงกลมเพราะฉะนั้น ไอ เอ็กซ์ กับ ไอ วาย เนี่ยมีค่าเท่ากันครับ นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า แบบนี้เราเลยได้ว่า ไอ แซด เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง ไอ เอ็กซ์ หรือว่า สอง ไอ วาย ก็ได้ครับ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะหา ไอ เอ็กซ์ หรือ ไอ วาย นะครับเพราะฉะนั้น ไอ เอ็กซ์ ของเราเนาะก็มีค่าเท่ากับ ไอ วาย ใช่ไหมก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของ ไอ แซด ครับ ซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ กำลังสองนั่นเองครับ อันนี้คือทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีแกนขนานครับ ประโยชน์ของทฤษฎีแกนขนานคือกรณีที่เรารู้ว่า ไอ ซี เอ็ม ของวัตถุต่างๆเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับเช่นเมื่อกี้พอเป็นจานใช่ไหมครับ ไอ ซี เอ็ม มันคือ เอ็ม อาร์ กำลังสองใช่ไหมเพราะถ้าเราทำการเลื่อนไปที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับให้ไปหมุนที่ตำแหน่งใหม่ ไหมอันนี้อาจจะเป็นระยะ d เพราะจากเดิม ไอ ซี เอ็ม เนี่ยพอมีระยะ d เข้ามาค่า I ใหม่เราสามารถหาโดยที่มันสัมพันธ์กับ ไอ ซี เอ็ม ได้ครับซึ่งในที่นี้เราจะบวกกับระยะ m แล้วก็บวกระยะ d กำลังสองเข้ามาครับ ซึ่ง d คือระยะที่เลื่อนออกไป เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักของทฤษฎีแกนขนานเลยครับ ส่วนที่มามาจากไหนรู้ไหม ที่มามาจากการที่เราต้องการหา i ที่ตำแหน่งใดๆครับ อันนี้คือเราไปหมุนที่ตำแหน่งใหม่แล้วนะ คือตำแหน่งนี้นะครับ iz ตอนนี้คือที่ตำแหน่งใหม่แล้ว ไอ ซี เอ็ม คือค่าที่เรารู้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหา iz เราก็ต้องอินทิเกรตในแนว x กำลังสองบวก y กำลังสอง dm ใช่ไหม อันนี้คล้ายๆกับทฤษฎีแกนตั้งฉากของเราเลยใช่ไหมครับ แต่เนื่องจาก x ตัวนี้ครับ ถ้าเรามองในระบบอันนี้นะ เราจะพบว่าถ้ามวลนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ใดๆก่อนที่เราอินทิเกรตเนี่ย มันเกิดจากการที่มันมีระยะอันนี้ที่เราเลื่อนมาใช่ไหมครับ d นะ คือคือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งหมุนใหม่เนาะ อันนี้ตำแหน่ง O ใหม่นะครับ และตรงนี้คือไอไอตัว เอ็กซ์ ซี เอ็ม นะ วาย ซี เอ็ม เรานะครับ ซึ่งระยะที่เลื่อนมาตรงนี้นะครับ คือระยะ d เนาะ เหลือระยะ d เล็กที่เราเขียนไปอย่างรูปอันนั้นนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จากการที่เรามองความสัมพันธ์ที่มันไปเกิดที่ตำแหน่ง x ที่จุดใดๆก็ตามตรงนี้นะ มันก็เกิดจากการที่มี x คือ x dash นะครับ x dash คือระยะที่มันต่างไปจากไอจุด ซี เอ็ม ไปถึงจุดที่เราเทียบเคียงเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ซี เอ็ม คือระยะที่มันเลื่อนออกไปจาก ซี เอ็ม นะครับ วาย ซี เอ็ม ก็คือระยะที่มันเลื่อนไปจาก วาย ซี เอ็ม เพราะฉะนั้นวิธีการหา x กับ y แบบนี้นะครับ ท้ายที่สุดพอเราแจกแจงเทอมนะ เราเห็นว่าเทอมแรกข้างหน้าเนี่ยครับ ก็คือเทอม i ที่เราอินทิเกรตเข้าไปเนาะ พวกนี้คือเทอม ไอ ซี เอ็ม ถ้าเราบอกว่าจุดนี้คือจุดหมุนนะครับ จุดเดิมนะ ถ้าจุดนี้คือจุดเดิมจุดหมุน เราทำการอินทิเกรตหาเทอมนี้ครับ คือเทอม ไอ ซี เอ็ม ทั้งหมด แต่เทอมนี้คือเทอมที่เพิ่มขึ้นมาครับ เราเห็นว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม วาย ซี เอ็ม กำลังสองคือระยะที่มันเลื่อนไปจากตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ซึ่งตรงนี้คือระยะ d กำลังสองของเรานะครับ แล้วอินทิเกรต m ก็คือ m เพราะเราจะพบว่า I Z หรือ I ที่เราเลื่อนมาใหม่นะครับ มันคือ I Z เดิมเนาะ ไอ ซี เอ็ม บวกกับ d กำลังสองคูณ m ครับ หรือถ้าเขียนให้ถูกต้องคือ m d กำลังสองแบบนี้ครับผม นี่คือที่มาของมัน แต่ถ้าใครไม่สนเรื่องที่มานะครับ โฟกัสในส่วนนี้ได้เลยนะ ว่าถ้าเรารู้ว่า ไอ ซี เอ็ม มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราเลื่อนไปเท่าไหร่เนาะ เอามวลของวัตถุนั้นๆมาคูณ แล้วก็เอาเอามาบวกนะครับ แล้วมาคูณกับระยะที่มันเลื่อนไปยกกำลังสองครับ นี่คือส่วนของทฤษฎีแกนขนาน เรามาลองดูในส่วนของการคำนวณกันนะ อันนี้บอกว่าครับ เป็นแท่งโลหะอันนึงนะครับ ที่แท่งโลหะนี้มีความยาว L นะ เดี๋ยวก่อนเขียนความยาว L นะครับ เดิมทีหมุนที่จุดศูนย์กลาง อันนี้เราพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมครับ เรารู้ว่าไอ้ I เนี่ยครับ ถ้าเป็นไอ้แท่งโลหะยาวๆอย่างนี้นะ แล้ว